กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่31ธันวาคม2567มี 5 ข้อนี้ไม่ได้เงินเข้าบัญชี800 บาท 1,600 บาท 2,400 บาท ดูเลยคุณได้ไหม กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้ครับในวันที่31ธันวาคม67นี้ใครที่มี 5 ข้อนี้คุณจะไม่ได้เงินเข้าบัญชี800 1,600 2,400 บาทเอาง่ายๆเลยก็คือดูทั้งคลิปนี้เนี่ยดูเช็คไปแล้วคุณ ถ้าเกิดว่าคุณใน 5 ข้อคุณไม่มีคุณก็จะ ได้เงินนะครับถ้าเกิดว่ามี ก็จะไม่ได้เงิน ง่ายๆเลยแบบนี้ครับ มาดูกันที่ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ครับคุณมีข้อนี้หรือเปล่าคือไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายใน 3 ปีหรือ 36 เดือน คุณเป็นมาตรา 33 หรือเปล่าผู้ประกันตนมาตรา 33 คุณเป็นหรือเปล่า ถ้าคุณตอบว่าคุณไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับคุณจะไม่ได้เงินในครั้งนี้เพราะการได้เงินในครั้งนี้เนี่ยจะได้เงินสำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เท่านั้น หากคุณไม่ใช่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับคุณจะไม่ได้เงินในครั้งนี้นะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบด้วยนะ ในทั้งหมดเนี่ย36 เดือน ต้องจ่ายอย่างน้อย 12 เดือนนะครับถึงจะเรียกได้ว่า เป็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นก็คือ แบบนี้นะนั้นข้อที่ 1 ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ถ้าคุณมีก็จะไม่ได้เงินครับ ข้อที่ 2 คุณไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่จ่ายเงินสมทบมาใน 36 เดือนเนี่ยต้องจ่ายอย่างน้อย 12 เดือน ถ้าเกิดว่าคุณไม่อันนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 ในข้อใดข้อหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่เป็นหมดเลยคุณจะไม่ได้เงินเพราะว่าได้เงินในครั้งนี้เนี่ยจะให้สำหรับคนที่เป็นมาตรา 33 มาตรา 39ดังนั้นถ้าหากว่าคุณไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะไม่ได้เงิน คุณต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็คือข้อนี้เนี่ยคุณต้องไม่มีถึงจะได้นะครับก็คือคุณต้อง ไม่มีก็คือคุณต้องเป็นมาตรา 39 นะแล้วเป็นมาตรา 39 ไม่พอในทั้งหมด 36 เดือนเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย 12 เดือนนะครับภายในระยะเวลานะครับ ที่ผมบอกไป 3 ปีเนี่ย ต้องจ่ายให้ครบนะหากว่าคุณเพิ่งเข้ามาอยู่ในมาตรา 33 หรือ 39 นะครับ ข้อสำคัญเลยคือคุณต้องจ่ายเงินสมทบมาอย่างน้อยเนี่ยก็คือ 12 เดือน ถึงจะสามารถเข้าร่วมและได้เงินตรงนี้ได้ครับ อันนี้คือ ข้อที่ 2 ถ้าไม่มีข้อ 1 ไม่มีข้อ 2 ไม่ได้เงินนะ โอเค ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ครับคุณมีบุตร แต่ว่าบุตรของคุณเนี่ยอายุเกิน 6 ปีแล้ว นะ ก็ลองเช็คครอบครัวคุณครับ ง่ายๆเลยก็คือบุตรมีหรือเปล่านะข้อแรกถ้าคุณตอบว่าคุณไม่มีบุตร คุณไม่ได้เงินในครั้งนี้ครับแต่ถ้าคุณตอบว่าคุณมีบุตรบุตรคุณอายุเท่าไหร่ล่ะ บุตรคุณอายุ1ขวบไหมครับบุตรคุณอายุ2ขวบไหมครับหรือบุตรคุณอายุ3ขวบหรือ4ขวบ ถ้าอย่างนี้ยังได้แต่ถ้าหากว่าบุตรคุณอายุ6ขวบกว่านะ6ขวบ1เดือน7ขวบ8ขวบหรือ10ขวบแล้วหรือหลายหลายสิบปีแล้วนะ15อะไรพวกนี้แล้ว อันนี้เนี่ยจะไม่ได้เงินนะครับ ต้อง อายุยังไม่เกิน6ปีนะครับอายุอาจจะ1ขวบ2ขวบหรือเพิ่งเกิดอย่างเงี้ยแรกเกิดก็จะสามารถได้แต่ถ้าหากว่าเกิน6ปีเมื่อไหร่ไม่ได้ครับหรือถ้าหากว่าคุณบอกว่า คุณไม่มีบุตรนะอย่างนั้นก็ไม่ได้เลยนะเพราะว่าเงินครั้งนี้ให้สำหรับกลุ่มเปราะบางที่เป็นกลุ่ม เด็กนะครับเด็กในที่นี้เนี่ย จัดเฉพาะเด็กที่เพิ่งแรกเกิดจนถึง ไม่เกิน6ปีนะครับ5เดือนกับ5เดือนยัง5ปียังได้นะครับ5ขวบยังได้แต่ยังไม่เกิน6ขวบนะถึงจะได้ ดังนั้น ถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้คือไม่มีบุตรแล้วก็บุตรอายุเกิน6ปีเนี่ยก็จะไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้คือ ต้องบุตรมีบุตรที่อายุ ต่ำกว่านะครับ แล้วก็ต้องมีบุตรด้วยต้องต่ำกว่า6ปีนะครับอยู่ในช่วงระหว่างเพิ่งเกิดวันแรกลืมตาดูโลกก็สามารถได้เงินนะครับจนถึง6ขวบ นะครับ โอเคนี่ข้อ3ข้อที่4ครับไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินที่ชื่อว่าเงินสงเคราะห์บุตร หรือไม่เคยลงทะเบียนโครงการเงินสงเคราะห์บุตรมาก่อนนะเพราะว่าเงินในครั้งนี้เนี่ยเป็นเงินที่ให้จากชื่อโครงการที่ชื่อว่าเงินสงเคราะห์บุตรครับ โดยเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้เนี่ย สำหรับคนที่ไปลงทะเบียนนะครับแล้วผ่านการลงทะเบียนเนี่ยถึงจะได้ดังนั้นถ้าหากว่าคุณไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้คุณไม่เคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ คุณก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ครับ ข้อสำคัญมากๆเลยก็คือ คุณเนี่ยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรแล้วหรือยัง นะครับถ้าคุณยังไม่ลงก็แสดงว่าคุณมีข้อนี้นะ ไม่เคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรถ้าคุณไม่เคยลงทะเบียนหรือว่าลงทะเบียนแล้วอาจจะมีเอกสารอะไรต่างๆที่ส่งไม่พบทำให้ ผลการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยมันไม่ผ่านถ้าผลการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรไม่ผ่านเนี่ย ก็ ถือว่าไม่ได้นะครับ ก็คือถ้ามีข้อนี้ไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรไม่เคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรก็จะไม่ได้เงินนะครับง่ายๆเท่านี้เลย ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ยเคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรแล้วอันนี้ได้เงิน เคยผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรส่งเอกสารอะไรต่างๆไม่ว่าสมุดบัญชีธนาคารหรืออะไรต่างๆเอกสารข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน ทุกอย่างเนี่ยส่งถูกต้องหมด ข้อนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้คุณก็จะ ถือว่าลงทะเบียนผ่านหมดนะครับลงทะเบียนเงินสงเคราะห์บุตรผ่านการลงทะเบียนเงินสงเคราะห์บุตรก็จะได้เงินนะครับ ก็ง่ายๆเลยถ้ามีข้อนี้เนี่ย ไม่ผ่านการลงทะเบียนไม่เคยลงทะเบียนเนี่ยก็จะไม่ได้เงินครับนี่คือข้อที่4ข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ย ปิดใช้งานไปทำให้รับเงินไม่ได้ถ้ามีข้อนี้ก็ไม่ได้เงิน คอยเช็คดูครับว่าบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยตอนที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร คุณได้ให้บัญชีธนาคารอะไรไว้กับภาครัฐ และบัญชีนั้นเนี่ยยังคงมีการใช้งาน Active อยู่ในปัจจุบันหรือเปล่า สำคัญมากๆครับที่บัญชีคุณต้องมีการ Active อยู่ในปัจจุบัน ถ้าบัญชีคุณไม่มีการ Active ไม่มีการใช้งานในปัจจุบันนะครับ ก็จะทำให้รัฐเนี่ยพอสั่งจ่ายเงินไม่สามารถทำการโอนเงินและสำเร็จครับทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถได้รับเงินได้นั้นบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐปิดใช้งานไปทำให้รับเงินไม่ได้หรือเปล่า ถ้ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินแต่หากว่าบัญชีคุณเปิดใช้งานอยู่ ลองเทสทำการโอนเงินเข้าไปแล้วนะสามารถโอนได้ตรงนี้เนี่ยก็สบายใจได้ครับคุณได้เงินแน่นอนครับดังนั้นถ้าเกิดว่าบัญชีธนาคารปิดใช้งานไปจะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าบัญชีธนาคารคุณยังเปิดใช้งานอยู่ก็จะได้เงินครับนี่ข้อ5ครับ ต่อไปครับผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยตรงนี้จะมีหลักเกณฑ์ผมเล่าให้ฟังนะครับเพื่อความที่คุณจะเข้าใจ สำหรับผู้ประกันตนมาตราตรงนี้เนี่ยที่จะได้เงินก็คือมาตรา33นะครับมาตรา33ก็จะประกอบไปด้วยนะครับกลุ่มที่ทำงานกับนายจ้าง หรือว่าต้องเป็นมาตรา39นะครับก็คือประกันตนเอง หลังจากออกจากมาตรา33มาแล้วยังคงจ่ายเงินสมทบต่อเป็นประกันตนเองครับจะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนภายในระยะเวลา36เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนครับและจะต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นครับ ตามที่ผมได้บอกไปนะบุตรอายุไม่เกิน6ปีนะครับ สำหรับผู้ปกครองที่เป็นผู้ประกันตนหลายคนนะครับคงอยากจะรู้ครับว่าเงินเนี่ยจะเข้า800เนี่ยต่อบุตร1คนเมื่อไหร่นะครับจากข้อมูลปกติแล้วเนี่ยก็เงินสงเคราะห์บุตรนะครับจะโอนให้ทุกๆสิ้นเดือนครับถ้าติดวันหยุดเดือนนี้เขาก็จะให้ ในวันที่31ธันวานะครับ ก็เป็นวันอังคารที่31ธันวาคม ครับได้เงินก่อนปีใหม่พอดีเลยนะครับ ได้ปุ๊บก็สามารถนำไปใช้ได้ และการได้เงินเนี่ยหลายๆคนบอกอ๋อทำไมได้ถึง 2,400 เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณมีบุตร1คนเนี่ย ก็จะได้800บาท บุตร2คนนะครับจะได้ 1,600 บาท และบุตร3คน จะได้ 2,400 บาท จะได้เป็นจำนวนบุตรที่มีครับบุตรในที่นี้เนี่ยหลักเกณฑ์ก็คือจะต้อง และเกิดแต่อายุไม่เกิน6ปีเต็มนะครับคำว่า6ปีเต็มก็คือดูวันเกิดของบุตรของคุณนะครับแล้วถ้ามันเขายังไม่6ปีครับเขายัง5ขวบ กว่าๆอยู่ ยังไม่ถึง6ขวบแต่ถ้าเดือนนี้6ขวบก็อาจจะไม่ได้แล้วนะครับต้องยังไม่ถึง6ขวบถึงจะได้โอเคนี่คือหลักเกณฑ์ประมาณนี้ เงินจะโอนนะครับ800 1,600 2,400 ตามจำนวนคนนะครับในวันที่31ธันวาคม2567นี้ เงินเป็นโอนเป็นเงินสดสามารถกดออกมาใช้ได้เลยครับนำไปซื้อของที่เป็นประโยชน์ต่อบุตรของคุณได้ครับ นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากกับทุกท่านในคลิปนี้ครับ ถ้าสงสัยในส่วนไหนอยากจะให้เพิ่มเติมไลน์มาเล่ากันให้ฟังได้สอบถามกันได้